เชื่อไหมล่ะ ผมลุงรวยร้อยศพ ชื่อนี้ดูแลมาแล้วทั้งอำเภอ คนลพบุรีเขารู้จักผมกันหมด ผมตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิตที่พร้อมจะดูแลเขาได้ รถคันนี้ก็ซื้อมาตอนที่เป็นตัวแทนเมืองไทยประกันชีวิต เป็นความภูมิใจที่สุดที่ได้ขับรถคันนี้ได้ดูแลคนนั้นคนนี้โดยไม่มีวันหยุด ไม่ใช่แค่ดูแลแต่ยังให้ความบันเทิงด้วยนะ ถ้าใจเราสนุกกายมันไหวแน่นอน ได้เห็นลูกค้ายิ้มได้ตอนเขาลำบาก ผมก็มีความสุขที่ได้ดูแล ผมเป็นตัวแทนมา สิบสี่ ปี เป็นพรหมลิขิตที่ผมเกิดปีเดียวกับปีก่อตั้งเมืองไทยประกันชีวิต ที่นี่ให้รถให้ชีวิตใหม่ ที่ไม่เคยฝันเลยที่จะมีได้ในวัยเกษียณ เลือกมาอีกกี่ครั้ง ผมก็จะเป็นลุงรวยเมืองไทยประกันชีวิตต่อไปครับ MTL The Recruiter งานที่ดูแลชีวิตจากเมืองไทยประกันชีวิต